สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DreamYume นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับหอคอยคลื่นน้ำแข็งนะครับ ชั้นที่ 97 นะครับ ซึ่งเป็น 1 ดาวนะ ก็เราจะมาดูกัน ซึ่งในอันเนี้ยเขาให้เราตกหลุมไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งนะครับ ซึ่งปกติส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเซตพวกขึ้นจากหลุม แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็มีแค่ชิ้นเดียวคือชิ้นนี้นะครับ ทุกคนก็คือได้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคน ก็เลยใช้เป็นคุกกี้นินจาเนี่ยที่กระโดดได้ 10 สเต็ปนะครับ แล้วก็พออัพเต็มเนี่ยก็จะได้สมบัติเป็นอันนี้มานะครับ ใบไม้อันนี้มาเนี่ยกระโดดเพิ่มได้ 1 สเต็ปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าอัพขึ้นไปอีกเนี่ยจะเพิ่มไปอีกไหมนะครับ แต่ว่าผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยมีของก็เอาแค่นี้ก็ไปก่อนก็ได้นะทุกคน แล้วก็ใช้เป็นฟื้นคืนชีพอันนี้ 2 ครั้งนะครับทุกคนนะ ไปลองเล่นกันเลยครับ นี่นะครับ คือกระโดดได้10 สเต็ป 11 สเต็ปนะครับ รวมกับสมบัติด้วย ถ้าใครมีคุกกี้จอมโจรก็ใช้ได้เหมือนกันนะ จอมโจรคุณธรรมอ่ะ 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยตรงนี้ถ้าใครไม่มีตัวที่มันกระโดดยาวๆนี่คือพลาดเยอะนะตรงนี้ 1 2 ซึ่งนินจาเนี่ยต้องอัพให้เต็มนะครับ ถ้าอัพเวล1เนี่ยมันจะแค่ไม่กี่สเต็ปเองนะ 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้ยชน 3 4 5 ถึงชนไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราแค่เอาผ่านด่านเฉยๆ ซึ่งผมเนี่ยติดอันนี้มานานมากนะครับ ก็เพิ่งมาคิดได้ว่าอัพนินจาดีกว่า ตอนแรกไม่อยากอัพเปลือง ก็เลยอัพเถอะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ก็เป็นเซตที่ไม่เหมาะกับคนที่ยังไม่มีสมบัติพวกโดนัทที่แบบฟื้นคืนชีพรัวๆอย่างเงี้ย ก็เลยใช้เซตนี้ไปก่อนก็คือใช้ได้นะครับ ก็เป็นเซตที่เราแค่เอาคุกกี้นินจาเนี่ยมาอัพให้เต็มแค่นี้ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง DreamYume ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ